สวัสดี มื้อนี้วันที่ 1 ของเดือนกันยา ตอนนี้อยู่ในห้องเรียนเบรก 15 นาทีค่ะ มื้อนี้เรียนครึ่งมื้อ ก็นัดหมู่ว่าจะออกไปกินข้าวกับหมู่ ตอนนี้เบรก อันนี้หมู่ในห้อง มื้อนี้มาโรงเรียนบ่หลายคนดอกค่ะ ก็เดี๋ยวสาวโคราชบ่กล้าถ่าย เดี๋ยวก็บ่กล้าเว้าเสียงดังเนาะค่ะ เข้าใจเนาะค่ะ นี่อยู่ในห้องเรียน มาพี่น้อง เลิกเรียนมาก็สั่งปลา บ้านเขาเอิ้นปลาซาบะเอาเนาะ สั่งมา 5 โล เพราะว่าหมู่เขาเอา 10 โล เอามาแบ่งกัน ก็มันก็ประหยัดอยู่ 5 โล 300 โครน บ่ต้องคิดเป็นเงินไทยด้วยค่ะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเรทเงินไทยเท่าใด ก็นี่แหละค่ะ ถ้าสาวโคราชก็บ่ค่อยกินเท่าใดดอก อยู่คนเดียวนี่ได้กินหลายอยู่ นอกจากมีหมู่มากินนั่นแหละค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ไปขี่ปั่นจักรยานไปเอามา ฮ้อนก็ฮ้อน สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องพลัดถิ่นต่างแดน มื้อนี้วันที่ 2 วันพฤหัส สาวโคราชเลิกเรียนมา พอดีกินข้าวบ้านหมู่ ก็เลยสั่งปลา ไอ้ปลาซาดินนะคะ โลละ 60 โครน สาวโคราชสั่งมา 5 โล ก็เลิกเรียนเขามาส่ง สาวโคราชก็เลยปั่นไปบ้านหมู่ค่ะ ปั่นไปก็คนละฟากของตำบลนี่แหละค่ะ ก็มันก็บ่ไกลหรอกค่ะ แต่ว่ามันฮ้อน อากาศดีทั้งอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แดดดี แต่ว่าสาวโคราชเลิกเรียนมาแล้ว เดี๋ยวสักพักจะลองท่องสักคูณ ท่องภาษาไทยสาวโคราชยังจำบ่ได้ นี่ท่องเป็นภาษาบ้านเขาเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเน้นเอาแม่เก้า แม่แปด แม่เจ็ด แม่หก จั่งซี้นะคะ แล้วมันก็เดี๋ยวสาวโคราชจะซ้อมท่องก่อนนอน บ่ซั้นมันบ่จำค่ะ นั่นล่ะ พอมันมาเรียนตอนเฒ่า สมองมันบ่ค่อยจำเนาะค่ะ ก็สาวโคราชก็บ่ได้ทำคลิปอยู่ในโรงเรียนมากมายอิหยัง เพราะว่าอย่างที่สาวโคราชเคยบอกไปแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าสาวโคราชบ่กล้าถ่ายแล้ว เวลาเลิกโรงเลิกเรียนมา สาวโคราชบ่ถนัดที่มาจับกล้องอิหยังซี้นะคะ แล้วขาตั้งสาวโคราชบ่มี นั่นล่ะ ก็เลย มันแค่ว่าเป็นคนยากคนหยัง สาวโคราชบ่ค่อยกล้าถ่ายค่ะ บ่กล้าถ่าย บ่ค่อยกล้าเว้า นั่นล่ะ ก็บ่มีหยังแล้ว สาวโคราชก็บ่ได้ทำอาหารอิหยังค่ะ ว่านอกจากวันเสาร์ วันศุกร์เสาร์นั่นล่ะค่ะ ถึงจะได้ทำ เพราะว่าไอ้สามีเพิ่นก็วันจันทร์ถึงวันพฤหัสลาวก็กินง่ายๆของลาวจั่งซี้ค่ะ สาวโคราชก็บ่ได้เน้นอาหารอิหยัง นอกจากวันที่สาวโคราชมีเวลา เพราะว่าเช้ามาสาวโคราชก็รีบ รีบบ่มีเวลาสิมาทำนู่นทำนี่ ชีวิตประจำวันในช่วงเรียนมันก็จะจั่งซี้ล่ะ นั่นล่ะเหตุผลสาวโคราชบ่ได้ เพราะสาวโคราชเรียนเต็มคาบเนาะค่ะ บ่ได้เรียนคือหมู่เขาเรียน 2-3 ชั่วโมงเขาก็ไปเฮ็ดงานเนาะซี้นะคะ นี่สาวโคราชเรียนกู้ยืมของเงินนี่ เราไปเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ค่ะ ถ้าเราเรียนแล้วเฮ็ดงาน เราก็ต้องบ่ได้เงินตรงนี้จั่งซี้นะคะ ก็เลยนั่นล่ะ สาวโคราชมารายงานประจำตัวแล้วค่ะ มื้อนี้ก็สาวโคราชก็ ส่วนมากที่สาวโคราชติดต่อทางลูก คุยกับลูกกับหยัง รับรู้ข่าวสารจากทางบ้าน ได้รู้ข่าวยายก็ย้อนลูกสาว เพราะว่ายายลาวบ่ค่อยเล่นโทรศัพท์ บ่เล่น ลาวย้านโทรศัพท์ ลาวบ่ค่อยคุยกับโทรศัพท์ ลาวคุยบ่ค่อยเป็น ลาวบ่ค่อยอยากจะคุยโทรศัพท์ค่ะ คุณยาย ก็เอาเป็นว่าสาวโคราชเข้ามารายงานตัวของสาวโคราชเด้อค่ะ เสียงเจ็บๆคอมื้อนี้ สงสัยเมื่อกี้สาวโคราชกินไอ้โรตีหลาย ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจที่มีให้สาวโคราชเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย